นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและนักสังเกตการทางการเมืองที่สื่อยกย่องว่าเป็นกูรูทางการเมืองได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยอ้างว่าขณะนี้มีสสพรรคเพื่อไทยกว่าร้อยคนอยู่ในอาการขวัญผวาเพราะถูกร้องถอดถอนออกจากตำแหน่ง เนื่องจากกระทำการอันเป็นการขัดผลประโยชน์ซึ่งถือเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ นายไพศาลระบุว่ากรณีนี้เกิดจากการเปิดเผยของนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอดีตแกนนำอีสานกู้ชาติว่าในสัปดาห์นี้จะมีผู้ไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เกี่ยวกับกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคน ได้เข้าชื่อกันแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในเรื่องของจริยธรรมและคุณสมบัติของสสและคุณสมบัติของรัฐมนตรี กูรูทางการเมืองผู้นี้ระบุว่าสสพรรคเพื่อไทยกว่าหนึ่งร้อยคนดังกล่าวจะถูกแจ้งข้อหาว่าจงใจทำผิดต่อรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตนเองและขัดกับผลประโยชน์ของชาติ เพราะขณะนี้ได้มีการร้องขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยและถอดถอนสสพรรคเพื่อไทยในหลายกรณี การที่สสพรรคเพื่อไทยกว่าร้อยคนเข้าชื่อกันเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมและคุณสมบัติสสและรัฐมนตรีจึงเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตนเองขัดแย้งกับผลประโยชน์ของประเทศชาติและขัดต่อรัฐธรรมนูญ จึงจะมีการร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ตรวจสอบไต่สวนและยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ถอดถอนสสทั้งหมดที่เข้าชื่อแก้รัฐธรรมนูญดังกล่าวกว่าร้อยคนนั้นด้วย นายไพศาลกล่าวด้วยว่ากรณีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในเรื่องจริยธรรมนี้มีเสียงคัดค้านมากมาย ดังนั้นที่มีการเริ่มต้นว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพในการยื่นขอแก้ไขนั้นจึงต้องเลิกล้มไป แต่กลายเป็นว่าสสพรรคเพื่อไทยกว่าหนึ่งร้อยคนเป็นผู้เข้าชื่อกันในนามสสเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการกระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์และผิดรัฐธรรมนูญด้วย จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการอกสั่นขวัญผวาขึ้น